ลำนี้เป็นเรือที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับในประเทศไทยนะครับก็คือเรือที่
เออคุณแตงโมเลย
จับนะครับคุณแตงโมเนี่ยเฮียสมพงษ์ครับสวัสดีครับนี่ครับโอ้โหนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ เจอท่าไหนเจอท่านี้เหรอ
อ่าจับท่านี้จำได้จำได้อ่าเฮียกล้าจับได้ไงเนี่ย
ท่านี้ ฮะ
กล้าเหรอผมยังไม่กล้าเลยนะคือหน้าหน้าคว่ำด้วยใช่ไหมเฮีย
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า
อ่า
มนุษย์ทุกคนเนี่ย เวลามีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะน่าเกลียดไม่น่าเกลียดก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
เออเออเออ
แต่เราว่าเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมฮะมันจะน่าเกลียด
ครับครับ อ่า
เราต้องให้ความเคารพกับคนที่เสียชีวิต
เออเออเฮีย
ไม่ว่าเขาจะน่าเกลียดยังไงเราก็ให้ความเคารพกับเขา
ครับครับเออแล้วเรือเนี่ยที่เขาตามหาเนี่ยเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเฮีย
ใช่ไหมฮะ อ๋อคุณแตงโมคุณแตงโมเขา
ใช่ไหม
เขาอยากจะขึ้นเรือผมฮะ เพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเคยเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs>
แกมาโดนใจฉันหาหาผมครั้งหนึ่งตอนตีสี่
อ่าอ่าอ่าตอนครับครับเฮียเจอกี่โมงนะครับตอนนั้น
ตอนนี้เจอบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงสิบห้าแต่แต่ผมตื่นตีสี่วันนั้นอ่ะ
บ่ายโมงครึ่งโอ้โห ตื่นตีสี่
ครับ
ครับ
ตื่นตีสี่แล้วทีนี้แกมาโดนใจนิดนึง
ครับ
แล้วเราก็ภาวนาว่าถ้า เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปประชุมที่โรงงานก่อนนะ หลังจากประชุมแล้วเนี่ย ตอนบ่ายโมงอ่ะผมจะเอาเรือลง
ครับ
ถ้าคุณแตงโมอยากจะเจอผมนะ
ครับ
อยากจะเจอให้มาเจอให้ให้ให้ผมเจอง่ายๆ
ครับ อ่า
แค่นั้นเอง
อ่ะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่หน่อยนะครับทุกท่านดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบกว่าผมจะไปขุดคลิปนี้มานะครับผมไม่ได้ง่ายเลยนะกว่าจะเจอคลิปนี้นะครับ โอเคผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวจะมีคำถามเนาะเอ้ยคนนี้เป็นใครบางคนก็อาจจะลืมเนาะอาจจะฟังแล้วแบบอาจจะแบบ ลืมๆไปนะครับเดี๋ยวผมย้อนเหตุการณ์ให้ฟังสักนิดนึงนะ เอ่อเสี่ยสมพงษ์เนี่ยเป็นคนที่ไปเจอศพที่เรารู้กันใช่ไหมอ่าแล้วก็ใช้เวลา อะไรนะสิบนาโดยประมาณนะประมาณสิบนาทีตามที่เป็นข่าว นะครับผมแล้วทีนี้ปรากฏว่า คนที่ถ่ายคลิปนี่แหละนะครับผมก็ ถาม ประมาณว่า ตอนที่เจอร่างแตงโมเนี่ย ใช้เชือกดึงไว้ใช่ไหม อ่ะแกก็ตอบแบบไม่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 อืมผมใช้มือจับเชือก อะไรทำนองนี้แหละเออแล้วก็แล้วก็อีกพูดใหม่นะครับผมว่า เออ เอามือ จับเสื้อแล้วบีบแตรเรียกเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะนำร่างแตงโมขึ้นมา อะไรทำนองนี้ นะครับก็เป็นแบบเป็นที่จับโป๊ะของชาวเน็ตทีนี้ชาวเน็ตก็จับโป๊ะนะครับผมว่าเอ๊ะทำไมพูดแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จับพิรุธนั่นแหละเออนะครับทุกท่าน เดี๋ยวยังไงผมจะรวบรวมเกี่ยวกับเสี่ยสมพงษ์มาให้ฟังกันอีกทีหนึ่งดูให้จบนะครับทุกท่านแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์อย่างที่บอกแชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เกี่ยวกับคดีพี่แตงโมนิดาช่วยกันเป็นกระบอกเสียง นะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับมันอะไรยังไงกันแน่
ครับแล้วเฮีย
ผมออกจากนี่ไปเนี่ยสิบห้านาทีเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อ๋อเลี้ยวซ้ายจากตรงนี้นะครับอันนี้ก็
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ไปเกาะเกร็ด
ครับ
นี่ออก เจ้าอาออกออกออกทะเลไปไอคอนสยาม
ครับ
ครับ
ก็ข้างขวานี่สะพานพระปิ่นเกล้า
อ่าถูกต้องครับ
อ่าอ่า
ออกไปทะเลไปไอคอนสยาม
ครับผมครับครับ
ตรงนี้ไปเกาะเกร็ด
อ่าอ่า
ไปพระรามเจ็ด
ครับเฮียเคยขับออกทะเลไหม
ยังเลย
ยังเลย
ลำนี้ยังเลยลำนี้เพิ่งซื้อมาใหม่
ครับผมของเดิมนี่เฮียขับอะไรมาก่อนเจ็ตสกี
เจ็ตสกีออกทะเลบ่อย
นะครับออกทะเลมาแล้วเหรออ่าเห็นเฮียเคยขับไอ้นี่ด้วยคาราวานเจ็ตสกีไปอะไรนะไปเขื่อนภูมิพล
ออกทะเลบ่อยบ่อย อ่าบ่อยบ่อย โอ้ยทุกที่เลยเออภูมิพล
เหรอเขามีคาราวานเจ็ตสกีด้วยเหรอ
โอ้ไปทีสี่สิบลำ
เหรอโอ้โห ไม่น่าเชื่อมีคาราวานแบบนี้ด้วยนะ
ที่ ลงภูมิพลขี่ไปดอยเต่าเลย
ครับครับอ่าอ่าอ่า
ขี่ไปดอยเต่าเลย
อ่าเฮ้ยเฮีย
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้นดอยเต่าที่บกเอารถไปหมุนหมุนอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นนะถือว่าน้ำแห้งแล้วนะ
ครับครับครับ
สมัยก่อนน้ำเยอะแยะเลย
อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ได้ตอนนี้เฮียมาขัดเรือเองเลยนะนะดูแลเองเลย
นี่แห้งไปแล้ว มาบริการบก
โอ้ยขอบคุณมากเลยเฮีย <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวไปเชียงใหม่บกต้องเอาเรือมารับผมไปด้วย
เรือ อ่าได้ได้เรือเรือพายผมมีเรือพาย <laughs> เฮียสมพงษ์ครับเรืออ่ะขอความรู้หน่อยอันนี้บกมาเรื่องเรือนี้ไม่รู้เรื่องเลยศูนย์เลยเฮีย
อ่าโอเคครับ
เรือพวกนี้เขาเรียกเรืออะไรเฮีย
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
ครับ
สปีดโบ๊ทมีเล็กกลางใหญ่ไหมครับเฮีย
มีแต่ถ้าหมายความว่า
อ่า
ถ้ามากกว่า ลำนี้มันยี่สิบสามฟุต
ยี่สิบสามฟุตอ่าอ๋อนี่เขียนไว้เลยเหรอ
ยี่สิบสามฟุต อ่ายี่สิบสามฟุตเรือเรือเนี่ยเขาจะเรียกเป็นฟุต
ทุกลำต้องเขียนงี้ไหมครับ เป็นฟุตครับครับ
แต่ถ้ามากกว่าสี่สิบฟุตเนี่ยเรียกว่าเรือยอชต์
อ๋อครับครับครับอ่า
อ่าเรือยอชต์นะฮะเรือยอชต์
อันนี้คือพูดถึงฟุต
ฟุตนี่พูดถึงลักษณะของเรือ
นะครับ ครับผมครับสี่สิบฟุตขึ้นไปเรียกเรือยอชต์นะครับ
เรือยอชต์ตามกระแสฟุตสี่สิบฟุตลงมาไม่ใช่เรียกว่าเรือยอชต์
อ่านี้เรียกว่าสปีดโบ๊ทคราวนี้
เรือลำนี้เนี่ย
เฮียเฮียเขาตามรถละเขาจะถอยแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร ลำนี้เขาเรียกว่าอ่า inboard มันมีมันมีอยู่เครื่องอยู่สองประเภท
inboard อ่า
เฉพาะสปีดโบ๊ทนะฮะ
ครับ
มี inboard
ครับ
กับ outboard
อ่า
outboard ก็คือมีเครื่องคาบอยู่ข้างหลัง inboard ก็คือเครื่องมันซ่อนอยู่ข้างในเรือ
อ๋อ อ๋อครับครับครับอันนี้คือ inboard นะครับอ่าอ่าเฮียไม่กลัวตกแล้วนะ
ครับครับ inboard แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปลงไปก่อน
อ่านี่กำลังเรือกำลังสไลด์ลงนะครับ
ลงจากแล้ว
เรือนี้
ลงที่แล้ว
ชื่อว่าสัจธรรมนะครับชื่อสัจธรรมของเฮียสมพงษ์นะครับ อ่านี่เราก็ ต้องเอาเรือลงน้ำครับ นี่เป็น วิธีการเอาเรือลงลงน้ำครับ เดี๋ยวลูกพี่ก็ปั่นขึ้นสองล้อหลังอ่ะ เออขึ้นได้ขึ้นได้อ่าอ่า นี่มาถ่ายทำนะครับให้เห็น วงการนี้อย่าถามบกมากนะครับท่านใดมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาแต่อย่าถามเขาไม่รู้เรื่องครับ
เขาเรียกว่า no idea
อ่า no idea ไม่ใช่แล้วออกออกไอเดียไปเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวจะปล่อยไข่
เออมันไม่ได้ไก่อะไรมันทั้งฟาร์มทั้งหมูทั้งหมามาหมดเลยเพราะเราไม่รู้เรื่องเฮียอ่า ต้องถามเยอะๆถามแล้วก็จะรู้เฮีย อันนี้คืออะไรมาเอาไปคล้องไว้
โอ้ยจับไปก่อนนะ
ครับ เฮียแล้วเรือพวกนี้มันไม่มีหลังคาเหรอ
มี
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าออกเย็นๆอย่างเงี้ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ล่มแล้ว
อ๋อครับครับคือหมายความว่าเราใส่หลังคาเสริม
ครับครับ เสริมพับเก็บ
ครับ ครับครับ
มุดได้
อ่าอย่างนี้เครื่องมันกี่ซีซีแก่แรงม้าครับ
ตัวนี้สองจุดสี่
สองพันสี่ร้อย
สองจุดสี่สองจุดสี่
สองจุดสี่เบนซินเบนซิน
มา เบนซินหกสูบ
อ่ามีเทอร์โบไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเทอร์โบหกสูบ
ตัวนี้ยี่ห้อโมคูเซอร์
อ่าโมคูเซอร์ มีการ burn ก่อนด้วยนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเครื่องนี้เป็นเรียกว่าเครื่องซ่อนอยู่ข้างในนะครับเครื่องตัวเครื่องอยู่ที่ใต้เบาะนี่ครับใต้เบาะอันนี้นะฮะนี่ครับเครื่องจะอยู่อย่างนี้ครับ
ต้องใช้ล็อกผูกไว้ก่อน
อ่า
มีตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้คือเบาะแล้วครับ
เบาะเสริม
ด้านใต้ก็คือ คือเครื่องยนต์นะครับเฮีย
ใช่
อ่าเนี่ยอ๋อเรากางเบาะกลางนี้
แล้ว แล้วคุณก็ตรงนี้ได้
อ๋อ
แล้วคุณก็นอนอย่างนี้นะฮะ นะ
อ๋อ นอนนอนท่านี้ท่านี้แล้วเราต้องใส่ belt ไหมเฮีย
ถ้าเรานอนเฉยๆไม่ได้วิ่งก็ไม่เป็นไรนอนได้แต่ถ้าเรือวิ่งห้ามนอน
อ่า ห้ามนอนไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง
อ่าตอนนี้ก็นอนได้นะครับ
โอเคไหม ไอ้อย่างนี้มันต้องไปเป็นทะเลไปเกาะนะ
อันนี้กระบวนการนะครับเราต้องกดนู่นกดนี่อ่านี่นั่งนั่งอ่านั่งอ๋อนั่งนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะได้อีกเบาะหนึ่ง อ่าในเรือนะครับแล้วตรงนี้เราเราพับได้ไหมครับไม่ได้แล้วเนาะ ตรงนี้ไม่ได้ละ
ตัวนี้เรายืดได้เรานั่นได้
ครับ ครับผมครับครับ
เรือหัวเรือนี่มีห้องนอนด้วยนะ
โอ้มีห้องนอนไม่เห็นมีเลยตรงไหนครับ
คุณสุนันท์เปิดห้องนอนให้
เออ
เปิดเปิดเก๊ะไปเลย
โอ้มีห้องน้ำห้องท่าด้วยเหรอผมเพิ่งรู้
ไม่มีห้องน้ำเปิดเก๊ะนี่เปิดเก๊ะบนเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
เปิดเก๊ะบน
โอ
โอเค้
นี่เหรอนี่เหรอโอ้โห เออไม่รู้นะเนี่ยเออจะไปรู้ได้ไงเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> เพิ่งมาครั้งแรกโอ้มีห้องรับ อ๋อนี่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  นอนได้ มีเก็บตรงนี้ได้อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาจะดีไซน์ให้แบบ ครบถ้วน แอร์แอร์ก็
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น generator เนี่ยเสียงมันจะดัง
ครับ ครับ โอ้เฮียถามหน่อยลำนี้ กี่บาท สี่แสนโอ้โห <laughs> สี่แสน ใช่เฮียสี่ล้านสี่ล้านนะผมก็พูดเล่นไปนะเฮีย อ่าเฮียสมพงษ์ผมขออนุญาตรีวิวนะรีวิวเลยเฮียกำลังกดปุ่มอะไรครับเฮีย
ผม
เนี่ยอ่าปุ่มอะไรเนี่ย
ผมจะเปิดปุ่มเครื่องให้คุณดูคุณช่วยบิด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 แต่ไม่ต้องสตาร์ทนะบิดไปเลยพอ
นี่เฮียเฮียเฮียเกาก็มาด้วยครับผมเฮียเกาสวัสดีครับเฮียเกานิโตะนะครับ header เทอร์โบครับผม
บกเก่าเปิดยังอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกบกครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้
ช่องวิเชษ
ไม่ใช่
อ่าวันนี้เฮียเกาเฮียสมพงษ์พาผมมาลาบตูดนะลาบตูด
ไม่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 เป็นไร
<laughs> ลาบตูดที่ได้นั่งนะครับเฮีย
ใช้คำว่า
มันต้องไปเปิดตรงนู้น
เราไปรถเราเข้าป่ากันเยอะแล้วเที่ยวนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน
อ่า อ่า
ไม่เป็นไร
ความรู้สึกเปลี่ยน moment ใหม่เรามาลงเรือการลงเรือเนี่ยครับผมมันก็จะได้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งอย่างที่เราไปดูข่าวตามทีวีว่าเขาตกยังไงเขา
อ่า อ่า
ไม่เป็นไร
ฉี่ยังไงเดี๋ยวเฮียเก้าจะสาธิตให้ว่า
อ่า
เดี๋ยว
ฉี่ยังไงไม่ให้ตกเรือ
อ่าอ่าเฮียเกาเอาเลยเอาเลยอ่าเดเดเด
ดีไหมครับผมเดี๋ยวเราจะฉี่ยังไงไม่ให้ตกเรือ
ไอ้รุ่นนี้มันมีที่โหนน่ะรุ่นนี้มันมีที่โหนน่ะ
จริงๆมันมีที่โหนมีกระไดหมดแล้วครับ
อ๋ออ่า
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้แบบไหนอย่างไร
ครับครับอันนี้มันมีราวเหล็กนี่ไง
นะเดี๋ยวอันนี้เป็นการแซวกันเล่นๆแซวกันเล่นๆนะครับผม
อ่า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 ครับผมครับครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาสมาชิกอีกสองท่าน
อ่านะฮะลำนี้นั่งได้กี่ท่านเนี่ยครับเป็นเก้าอี้เหมือนกับอ่าสิบท่านเหมือนเป็นเก้าอี้รับแขกเลยนะครับ
ลำนี้นั่งได้สิบ
เฮียเกานี่ก็เจ็ตสกีก็เล่นด้วยโอ้หุ่นหุ่นเลยยังฟิตนะครับ
ครับ ครับ
มาเรืออย่างนี้นะเฮียเกา
ครับ
มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออคนที่เชี่ยวชาญทางบกมาเรือนี่ก็ประหม่าไปเลยนะ อ่า
แต่ก็จะได้อีกความรู้สึกหนึ่งนะ
ครับ
ความรู้สึกหนึ่งว่าการที่เราเข้าป่ามันก็จะได้ความรู้สึกว่าไปเป็นเพื่อนไปอะไรกัน
อ่าอ่า
แต่พอมาเรือเนี่ยเราจะได้ลมเย็นสบาย
ครับครับ
แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ
อ่า
ตกลงไม่ได้นะ
แล้ว แล้วแล้ว เป็นเพื่อนกันนะเฮียสังเกตได้นะเจ็ตสกีลำเดียวออกไม่ได้เพราะเรือเป็นอะไร
อ่า
ก็ไม่มีใครช่วยแบบเดียวกับรถยนต์รถโฟร์วีล
อ่า อ่ายังเดินกลับได้ไง
เข้าป่าคันเดียวก็ไม่น่าเข้า
ได้เดินเท้ากลับบ้านไง
ใช่ไหมฮะ
<laughs> แต่เรือไม่ได้
เรือไม่ได้ยังไงก็ต้องรักกัน
อ่า อ๋อ
รักกันไปด้วยกัน
อ่ะ
เชิญเชิญดูเครื่องเลย
ครับผม
ดูเครื่องยนต์นะดูเครื่องยนต์เดี๋ยวกลับกล้องก่อน สวยนะ นี่เรามาดูขุมพลังนะครับเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ
ครูเซอร์
สองพันสี่ร้อยใช่ไหมครับ
สี่พันห้า
สองพันห้า
เฮ้ยสี่พันอะไรสี่พันห้า
สี่จุดห้า
สี่จุดห้าม้า
เอออ่า
สี่จุดห้า
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยซีซี
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบซีซี
สองร้อยห้าสิบซีซีเครื่องสี่
เฮ้ยไม่
สองไอ้
ได้เหรอ
พันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
อ่าสองพันห้าร้อยซีซีนะครับสองพันห้าร้อยซีซี
แรงม้าและไอ้นี่ลิตร สี่จุดห้า ลิตร
สี่จุดห้าลิตรนี่เท่ากับว่า
อ่า
สี่จุดห้า ลิตรนี่ก็คือเปรียบเป็นรถยนต์นะสี่พันห้าร้อยซีซี
อาซีซีอ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ่า สี่จุดห้า ลิตร สี่พันห้าร้อยซีซี
เครื่องสองร้อยห้าสิบม้า
นะครับ อ่าสองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับมีมี four slow ไหมเนี่ย
อัน
<laughs> ไม่มี
อันนี้อันนี้เราจะใช้คำว่าเครื่อง inboard
อ่า inboard เมื่อกี้เห็นสมพงษ์บอกแล้ว inboard ก็คือ
เครื่องอยู่ข้างในเครื่องอยู่ข้างใน
เครื่องวางอยู่ใน อ่าถ้าเราเห็นทั่วไปเครื่องมันจะเป็นเหมือนกับตัวใหญ่ๆห้อยข้างนอกนะครับ
ที่ เครื่องห้อยข้างนอก อันนั้นก็เรียกว่าเครื่อง outboard ครับผม
อ่า outboard นะครับอานี่นะครับเป็น
จะเรียกว่า outboard ครับผม่
inboard โอ้โหนี่ยังมีเครื่องข้างในว่างอยู่เลยนะครับ
ห้องห้องกว้างเยอะฮะ
อ่าเป็นเครื่องเห็นเห็นเฮียเขาบอกไม่ใช่เทอร์โบ นะครับ
อันนี้อันนี้ยังไม่ใช่เทอร์โบ
เป็นเครื่องเป็นอ่าสี่เบนซิน
ครับผม
สี่พันห้าร้อย ซีซี
ครับ
สองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ
อันนี้เกียร์ต่อ
อ๋อครับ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 
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งลง
เรามาดูกันนะครับว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรนะครับ
บอกผมส่งโลไปแล้ว
นี่ roof backlight
หรือจะเมาแต่ผมไม่ยืนกับบน
cockpit light
ได้
นั่งในเรือก็ได้เฮีย
ไม่นั่งในเรือก็เหมือน
เนี่ยโอ
นั่งในเรือก็ได้เฮีย
กันเนี่ยยืนข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเมา
บีดี Service
ไม่เมาค่ะคลื่นไม่แรง
เมาคุณรู้ได้ไง
ผมไม่เคยเมา
แตรนะครับเกียร์
แต่เราบ่อยลงบ่อยๆไม่เป็นไร
นะ
ไอเราลงบ่อยๆไม่เป็นไรแล้ว อย่าไปปลูกหัวอย่าปลูกอย่าปลูกเรา
ไม่ตรงนี้แดดมันเดี๋ยวต้องถอยหลังมานิด
แล้วสังเกตด้านด้านซ้ายมือ
เอาละเดี๋ยวผมรีวิวรีวิวก่อนนะครับมาตอนนี้นะครับปุ่มอะไรบ้างครับเฮีย
ถูกต้องถูกต้องเข้ามีไหมเข้ามาในป้ายรับปากเรือนี่เลย
ครับ ไอ้นี่ speed
speed ความเร็วนะครับ
ครับ
อ่าความเร็วเป็นไมล์
ความเร็วอ่าอ่าอ่าเป็นไมล์
ครับ
จอดอยู่รถเฮียเหรียญจอดอยู่
ส่วนนี้รอบ
รอบอ๋อรอบเครื่องบนรถยนต์เนาะ
ครับ รอบเครื่องมันรถยนต์
ครับผมครับ
ตัวนี้ตัวพิมพ์
ปากเรือ
พิมพ์สำหรับอ่าตัวกระดกขึ้นกระดกลงมันจะมี
ซ้ายมือ เข้ามาครับ
พิมพ์บังคับว่าเวลา
เข้ามายัง
เรือมันเอียงไปข้างหนึ่งเราก็ปรับ ให้มันเอียงอีกข้างหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องเรียกคนย้ายมา
เอาไปดูดิ
รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ไปแล้ว
อ๋อเรียกว่าสร้างสมดุลอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับใช่ไหมประมาณนั้นนะ
อ่าใช่ใช่ใช่สร้างสมดุลถูกต้องแล้วนี่น้ำมัน
อ่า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  อ๋อครับผมครับครับ
แล้วตัวพวกนี้ก็ จี พี เอส
จี พี เอสนะ
อ่า จีพี เอส มีทั้ง Netflix มีทั้งอะไรยกครบหมดเลย
ครับผมครับครับ
ออกทะเลไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
ครับ
แล้วปุ่มพวกนี้อะไรเฮียยังไม่บอกเลย
อ่าปุ่มพวกนี้ก็คือพวกไฟพวกอะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อครับครับ
ครับมีวิทยุมีอะไรต่ออะไรตัวควบคุมพวกนี้หมด
ครับครับ
พวกนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัว operate หรือเขาเรียกว่าตัว control คันเร่ง
อ่า
เรือไม่มีเกียร์
เรือไม่มีเกียร์
เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่มี
ครับผม
slow ไม่มี full time สี่ low สี่ high ไม่มี no
อ๋อไม่มีเหรออ่าอ่า
แต่
แล้วเวลาเบรกอะครับเบรกเบรก
เบรกก็อยู่อยู่เบรกก็คือเราถอนจากคันเร่งมันก็เบรกแล้ว
อ๋อเพราะน้ำมันต้านไว้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ตัวนี้มันมีมันมีโหมดอยู่หลายโหมดด้วยกันคือ
ครับครับ
มีโหมดแบบจอดท่าโดยที่เวลาเราเร่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเร่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ไม่กระโชกโฮกฮากเรือจะได้ไม่โดนอะไรเสียหาย
อ๋อครับครับเรือจอดจอดท่าอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับสิบปากว่าไม่เท่ามือเห็นให้มือตาเห็นนะครับ
นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องก่อน นี่ผมก็กดกดตรงนี้ มันก็ช้าเอาดันไปเลย
อ่า อ๋อนี่โหมดกดโหมดให้ช้าเพื่อจะออกท่า
ไอ้ช้า เพื่อเพื่อจะเข้าท่าออกท่า ตอนนี้ผมกำลังจะกดพินลง
อ่ากดพินลง
เก็บนี้ก็จะลงแล้วพินพิมก็คือหางเสือเมื่อกี้นี้ฮะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าโอเคลงสุดแล้ว
อ่า
ไปแล้ว ทิ้งเหียเกาด้วย
อ่าเอออุ้ย ลูกเมียผมนี่ต้องกินยาแก้เมาไว้เนี่ยฮะ
ไม่ไม่ต้องเมาแล้ว
ไม่เมาแล้วฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้เหล้ามันขึ้นราคาด้วย
แล้วเรา โอ้ยังยังกินไม่ได้ครับผมยังอยู่ในช่วงการบนอยู่
ไม่ได้ให้มันลงราคากันนะ
อ่านี่นะครับเรากำลัง
ตอนนี้เราก็เข้าเกียร์ว่างแล้วก็กดโหมดตัวนี้ช้าออกทิ้งเพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องงานนั่นละ
ครับ อ่าอ่า ตอนนี้เราถ้าเราโทษทีข้างตรงข้ามผมนี่มันเป็นอะไรนะครับทองทองเนี่ย
รัฐสภา
อ๋อรัฐสภาผมไม่เคยมามุมนี้นะฮะ
ไอ้ที่สร้างมาหลายหมื่นล้านแล้วหลังคารั่ว
อ๋อนี่เหรออ๋อครับครับครับอ่า
เนี่ยเนี่ย
แล้วนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปเกาะเกร็ดพระรามเจ็ด
อ่าครับผมครับ
ไอ้ที่บอกว่า <laughs> เนี่ยเนี่ยเรือที่วิ่งมาก็คือเรือด่วนนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับครับ โอ้ยังผมยังไม่เคยนั่งเลยเฮียไอ้ไอ้นี่มันเป็นเรือสาธารณะเนี่ยฮะ
ใช่เรือด่วนเรือด่วนไฟฟ้านะฮะไฟฟ้า
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยอดตังค์ขึ้นกันยังไม่รู้เลยราคากี่บาทยี่สิบสามสิบป่ะไม่รู้นี่
ตัวนี้สั่งมาจากจีน
อ๋อตัวนี้เหรอครับ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรเนี่ยมันค่าอะไรนะยกยกขึ้นสองข้างอย่างเงี้ยมันเรือไม่มีท้องอ่ะ
เรือก็เรียกว่ากำมะลา
อ๋อกำมะลาทำไมชื่อมันไทยอย่างไร
กำมะลา ไม่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ากำมะลา
ครับอ่าโอ้
แต่ลิ้นลิ้นเราไม่ไปนะฮะ
อ่า
ลิ้นเรากินปลาร้าเยอะมันก็กลายเป็นกำมะลา
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้ใช้ไฟฟ้าสั่งมาจากจีน
อ๋อ ครับครับอ๋อแล้วเฮียกินน้ำมันเบนซิน
ตัวนี้เบนซินเพียวๆเลย
ต้องมีแก๊สเก้าหกเก้าห้าอะไรไหม
โอ้แก๊สเก้าห้าแล้วเดี๋ยวไอ้ลูกยางมันจะมีปัญหา
อ๋อต้องเก้าอ่าไอ้เก้าห้าเพียวๆ
เพียวๆเลย
นะครับแล้วเฮียไปเติมที่ไหนอะมีปั๊มเหรอ
ตอนนี้ อ่าผมก็มีมีมีแถวนี้ก็มีบางทีเราก็หิ้วมาได้
ครับครับ
นะฮะไฟฟ้า
อ่า แล้วผมจับตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเขาจับได้นะอ่าอ่าเดี๋ยวไม่รู้นะกลัวกลัวทำอะไรไม่ถูกอ๋อครับครับครับ
ได้หมดครับ
อืม
นี่เราก็นั่งตรงนี้ก็ได้
อ่าอ่าให้ผมจะถ่ายถ่ายรูปไป
นั่งได้ อ๋อโอเคครับ
อันนี้คือนี่คือท่าที่เฮียยืนตามหาคุณแตงโมใช่ไหม
แต่ผม อ่าเนี่ยเนี่ยที่ท่าเนี่ย
กี่โมงเฮียยืนตั้งแต่กี่โมง
เออผมออกออกบ่ายโมงสิบห้านาทีก็เจอแล้ว ออกจากท่านี้
อ๋อโอ้โหเขาตามกันตั้งหลายวันเฮียออกสิบห้าทีเจอเลย
เขาเรียกว่ารถเหยียบงูเห่า
<laughs> อ่า
ไม่หรอกคุณแตงโมเขาอยากจะนั่งเรือผม
อ่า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 โอ้
เนี่ยสมมติว่าเรือเอียงไปข้างนึงใช่ไหม
ครับใช่
ผมก็มาปรับสมดุลตรงนี้ผมก็ผลักไปอยู่ตรงข้ามเดี๋ยวมันก็เอียงมาข้างนี้
เพราะอะไรมันถึงเอียงไปข้างนี้
มันมีมันมีทีมขับไฟฟ้า เขาเรียก ตัวตัวตัวบอร์ดตัวไอ้เขาเรียกว่าปีกปีก
อ่า
control ด้วยไฟฟ้า
ครับแล้วทำไมมันไม่ทำงานอัตโนมัติเองไงอ่ะ
อ๋อ มันมันไม่อัตโนมัตินี่กับสาเหตุว่าถ้าอัตโนมัติต้องสิบห้าล้าน
<laughs> โอเคโอเคไปเข้าใจเคลียร์ครับ เรือพวกนี้เราต้องขออนุญาตต่อภาษีภาษีอะไรไหมเนี่ย
มีครับขอทะเบียนครับ
อ๋อ
มีต้องมีใบขับขี่
ถ้ามีใบขับขี่
มีนะ
ปีหนึ่งภาษีเท่าไหร่ครับเฮีย
ปีนึงภาษีไม่กี่ตังค์หรอกครับเพราะเสียครั้งแรกก็ทำมาหมื่นกว่าบาทเองแต่เราให้คนเขาทำนะ
หมื่นกว่าบาทอ่า
แต่จริงหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเราไปวิ่งเองก็ไม่เกินสามพัน
อ่าไม่เกินสามพันแล้วแล้วต่อปีอะครับต้องมีอะไรไหม
ตอนปีก็เสียค่าภาษีนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เท่าไหร่ครับ นิดเดียวนะเท่าไหร่
อ่าประมาณหลักพันนะ
อ๋อครับครับ
หลักพันสองพันเอง
ครับครับครับ
แต่รถไฟฟ้า
อ่าเรือลำนี้ราคาประมาณสี่ล้านบาทนะครับสี่ล้านบาทนะ มันมีหลายรุ่นไหมครับหลายระดับไหมครับหลายราคา
วันนี้มีหลายราคามีเป็นถึงสี่สิบล้านเลย
โอ้โหสี่สิบล้านก็ไปเรียกเรือยอชต์แล้วใช่ไหม
เอาเรือยอชต์แล้ว
อ๋อถ้าไม่ระดับสปีดโบ๊ทเนี่ย
แล้วลำดับสปีดโบ๊ทมีอีกลำนึงของยี่ห้อเดียวกันเนี่ย จะเข้ามาเนี่ยสามสิบกว่าฟุตเนี่ยสิบห้าล้าน
โอ้โหครับครับครับ
นิดหน่อยนะสิบห้าล้าน
อ่าอ่าอ่าแล้วกลางคืนเวลาเฮียขับเฮียทำไงเฮียเห็นเหรอ
มันมีมันมีไฟทั้งหมด ในระบบไฟฟ้าเนี่ยเขามีความมาตรฐาน
ครับ ครับครับอ่าอ่า เรียก
ที่ที่เห็นทรายนะ
ครับ
เอามาจากอยุธยา
อ๋อ
ที่ไปส่งมาจากอยุธยานะ
อ่าอ่า มันมีลำหนึ่งที่ล่มนี่เขาไม่กู้แล้วใช่ไหมเฮีย
อ๋ออยู่นู่นอยุธยาอยู่ตรงสามแยกไอ้ตรง
อ๋ออ๋อ
ว่ากำลังเชิงผา
เอาอย่างนี้เฮียหยุดได้ไงเฮียเฮีย
ผมก็ผมก็เกียร์ว่างก็อยู่
เอาเกียร์ว่างก็หยุดแล้ว
เกียร์ว่างแล้วก็ใส่เกียร์ถอยลงไปนิดนึง
อ๋อแรงต้านใช่ไหมแรงต้านของน้ำอ๋อครับครับโอ้นี่
นี่เรือทรายนี่ส่วนใหญ่เป็นเรือเด็กทั้งนั้นเลย
ครับ ครับครับ เรือพวกนี้ก็ที่ที่เสียดุลและล่มไป
อ่าใช่
ลำหนึ่ง
ใช่
เฮียแล้วถ้าพวกนี้นะ เฮียกลัวอะไรมากเนี่ยกลัวท่อนซุงท่อนซุงไหมเฮียเฮียต้องดูไหม
ว่าอย่างเดียวไม่มีเงินเติมน้ำมัน
<laughs> อ่าเฮียก็ขำดีนะเฮียนะ
เพราะว่าเพราะว่าในเรือที่เราเราก็คุ้นเคยกันมามาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ่า ครับ อ่าอ่า
ไอ้คำว่ากลัวอะไรเราไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรเราเพียงแต่ว่าเราขับเรืออย่าประมาทอย่างเดียว
ครับ อ่า
ไอ้ตรงไหนที่เราคิดว่ามันจะเสี่ยงเราก็ไปช้าๆหน่อย
ครับครับ
ตรงไหนที่เรากลางคืนเราอ่านเกมไม่ออกกลางคืนเราอ่านอ่านอ่านรูปแบบไม่ออกมันก็ช้านิดนึง
อ่า
ก็ไม่เป็นไร
ครับครับ อ่าอ่าแล้วเวลาเฮียแล่นเรือเนี่ยเฮียขับท่องเที่ยวไปเส้นไหนบ้างส่วนใหญ่
ก็ไปหมดนะไปเกาะเกร็ดไปอยุธยาไป ปากน้ำไปอะไรได้หมด
โอ้โหถึงถึงอยุธยาขึ้นไป
โอ้อยุธยาสบายเลย
ครับผมครับครับแล้วก็มีออกทะเลสามารถออกได้ไหมต้องแจ้งใครไหมว่าเราจะออกทะเลอย่างเงี้ยสมมติ
อ่า ออกทะเลไม่ต้องแจ้งครับ
ครับ
เสรีภาพ
อ่า
จะออกเมื่อไหร่ก็ได้ฮะตีห้าตีสี่ได้หมดแล้วไม่ต้องไปแจ้งใคร
ครับ ได้หมดแต่ทะเลน่ากลัวไหมมันมีหิน
แจ้งอย่างเดียวเลยแจ้งเมีย